สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งควายอยู่บ้านผักกะหย่า ตำบลไร่ใต้ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบล มาก็บ่พ้อเจ้าของเพิ่นดอกค่ะ เพิ่นผูกควายไว้ในคอก ได้ข่าวแต่ว่าควายน้อยตัวนี้เด้อค่ะนี่ เป็นลูกของเก้าเจริญ แม่บ้านๆ แม่ก็แม่ตัวนี้ล่ะค่ะ แม่นี่ยายผึ้งเบิ่งทรงละสูงบ่น่าจะเกิน 135 เด้อค่ะ ลูกเพิ่นนี่ อายุน่าจะ 2 เดือนนิดๆ ได้ข่าวว่าเพิ่นขายไปแล้วเด้อค่ะ ในราคา 300,000 ขายให้พ่อใหญ่ศรีที่ยายผึ้งเคยไปถ่ายคลิป ทางโขงเจียม ทางไปโขงเจียมตอนนั้นนะคะ คอกควายนี่ชื่อคอกควายพ่อใหญ่ถาเด้อค่ะ บ่ได้เห็นเจ้าของเพิ่นดอกค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปมาฝาก พ้อแต่พ่อใหญ่ที่อยู่บ้านข้างๆ กันค่ะ เพิ่นพามาเบิ่ง เบิ่งเลย เบิ่งเลย เพิ่นว่าค่ะ อยู่ในคอกเพิ่นก็มีควายอยู่สี่โตเด้อค่ะ แต่ว่าที่จุดพีคก็คือตัวนี้ล่ะค่ะนี่ ตัวน้อยๆ ตัวแม่ ลูกเก้าเจริญ ตัวพุ้นจะเป็นตัวผู้เด้อค่ะ ตัวพุ้น ส่วนตัวนั้นน่าจะเป็นตัวแม่ค่ะ เห็นแต่ข้างหน้าเพิ่นบ่ได้อ้อมไปเบิ่งตัวแม่ล่ะค่ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะ เพราะว่าบ่พ้อเจ้าของเพิ่น ก็เลยแอบถ่ายควายในคอกเพิ่นมาฝากค่ะ ลูกเก้าเจริญ 300,000 ค่ะ ราคากำลังงามๆ เลย แม่บ้านๆ แต่ว่าทรงลูกแฮงค่ะ ลูกงามอีหลี เดี๋ยวยายผึ้งพาไปเบิ่งไกลๆ ค่ะ หน้าตากะงามอยู่ค่ะ ลูกเพิ่น เป็นตาเชื่องดีขนาดค่ะ หน้าตาฮัก อัตลักษณ์เพิ่นได้อยู่ค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ คอสองอ่อง ถุงเท้าขาว แม่เพิ่นค่ะ คือคัก มาฟื้อๆ ใส่ หน้าตาน่าฮักขนาดเลย เบิ่งเล็บเด้อค่ะ เล็บก็งาม สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ พ่อใหญ่ว่าอุ้มเมือเลยว่าซั่น สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ